อัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและยอดภูมีอากาศหนาวขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรสำหรับชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งค่ะฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากโดยมีแนวโน้มลดลงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ